มื้อนี้ยายกินตาพองมาทำความสะอาดหน้าร้านเด้อพี่น้อง ผู้ใดต้องการมาเช่าบ้านยายกินตาพองมาเด้อ ค้าขาย ขายอาหารตามสั่งสะดวกสบาย เนื้อที่ 1 ไร่ มีหม่องพักหม่องเซาให้พร้อมพี่น้องค่ะ ตาพองกำลังมาทำความสะอาดหน้าบ้านอยู่นี่ ทำความสะอาดออก เพิ่นเฮ็ดทางฮอดแต่แล้ว มีแต่กองดิน มีแต่ขี้หินขี้ทราย ลาวเลยมาทำความสะอาด ซุมเพิ่นอยู่ก่อน เพิ่นเฮ็ดทางมันไง เพิ่นก็เลยไป ร้านอาหารเพิ่นก็ขายดีอยู่ แต่ว่าค่าเพิ่นเฮ็ดทาง ตอนนี้ผู้ใดอยากค้าขายก็มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ อยู่ดินทรายอ่อน เส้นทางอุดรชุมแพนี่ล่ะพี่น้อง มีทางสี่เลนแล้ว มาเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดต้องการค้าขาย ตลาดยายจีนตาพองจ้า พุ้นนะ สี่ห้องจ้า คุยกันได้ ราคาเป็นกันเอง